BLACKPINK ปังปล่อย The Album Japan Version BLACKPINK ปล่อย The Album Japan Version ในภาษาญี่ปุ่นครั้งแรก โดยอัลบั้มดังกล่าวนี้จะมีทั้งหมด 8 แทร็กด้วยกัน ประกอบไปด้วย 4 แทร็กในภาษาญี่ปุ่น และอีก 4 แทร็กเป็นเวอร์ชันต้นฉบับ ทั้งหมด 8 แทร็กเบื้องต้นแล้วยังมีการนำเพลงฮิตของซูเปอร์สตาร์อย่างเซรีนาโกเมสมาร่วมเสริมทับความหวานในเพลง Ice Cream ซึ่งกวาดยอดวิวไปถึง 600 ล้านวิว สูงสุดเป็นประวัติการณ์ในอัลบั้มดังกล่าวด้วย ซึ่ง 4 แทร็กที่ได้กล่าวไปนี้จะเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นจะมีเพลง How You Like That Pretty Savvy Love Sick Girl You Never Know ไม่เพียงเท่านั้นพวกเธอทั้ง 4 คนยังมีการออก physical มาถึง 8 แบบให้เหล่าบรรดาสาวกชาว BLACKPINK ได้จับจองเป็นเจ้าของกันอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็น 1 เลยคือ Limited Edition A Limited Edition B Limited Edition C Standard Edition Solo Edition Jennie Version Solo Edition Lisa Version Solo Edition Jisoo Version และสุดท้ายคือ Solo Edition Rose Version สำหรับเหล่าบรรดาสาวก BLACKPINK ครับก็สามารถที่จะเก็บรวบรวมสะสม physical ทั้ง 8 แบบได้แล้วนะครับ